สุขสวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่าน สำหรับในตอนนี้ เป็นตอนที่ จะให้เนื้อหา ที่เป็นสาระสำคัญ ในการ เพ่ง โดยเฉพาะ การเพ่งที่ เตโชธาตุ ก็คือธาตุไฟ โดยปกติแล้วเราจะเรียกการเพ่ง ว่ากสิณ ซึ่ง แกะดำก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่มีความรู้ หรือคิดว่าการเพ่ง คือกสิณ แต่เมื่อถึงวันหนึ่ง จะต้องลงมือปฏิบัติ ก็ทำแบบเดียวกับคนอื่นก็คือจุดเทียนขึ้น แล้วก็เพ่งไปที่เทียน ทำต่อเนื่องอยู่อย่างนั้นประมาณหนึ่งอาทิตย์ สิ่งที่ได้ก็คือได้เพ่ง ไม่มีอะไรมากกว่านั้น เป็นแต่แสง ที่มัน มากกว่าหนึ่งสี เป็นอะไรก็ไม่รู้ซึ่งยากอธิบาย ซึ่งถ้าใช้หลักวิทยาศาสตร์ทางกายภาพ น่าจะพูดได้ ชัดเจนกว่า แต่ ในวันนี้ แกะดำเข้าใจว่าการมอง ไม่ใช่การเพ่ง ทำไมแกะดำจึงรู้ว่าการเพ่ง ไม่ใช่ ดวงตา แต่เป็นการกำหนด วาระจิต และ ควบคุม วาระใจ นั่นหมายความว่า ตั้งความบริสุทธิ์ของจิต ขึ้นมาเป็นเอกเทศให้เป็นหนึ่ง แล้วก็พิจารณาอารมณ์ที่เกิดขึ้น ก็คือเจตสิกทั้งหลาย ทั้งสองด้าน เมื่อเราตั้งอย่างนี้ เราตั้งใจ ให้เป็นเครื่องเรียนรู้ เราตั้งจิต เป็นผู้ดูใจ ที่มีความ เปลี่ยนแปลงไปแปรปรวนไปตามสภาวะ ขณะเดียวกัน เราก็ใช้ กายภาพ คือรูป ที่เห็นได้จากดวงตาของเรา ที่มองผ่านเข้าไปในเปลวเทียนนั้น แทนที่เราจะเห็น เปลวไฟที่ไม่ใส่เทียน กลับด้าน เรากลับเห็นใจของเราที่แปรสภาพ โยกไปโยกมา เดี๋ยวก็ สว่างจ้าขึ้น เดี๋ยวก็ทำท่าจะมอดดับ และเราก็เห็นอะไรที่อยู่ในใจของเรา หลากลักษณะ หลากสีสัน เห็นที่ไหน เห็นที่ในไฟเทียนที่เรามองนั่นแหละ แกะดำคัมภีร์ชีวิตถึงได้บอกว่า การฝึกกสิณ การกำหนดจิต เพื่อควบคุมใจ มันคือหลักที่ยากที่จะมีใครมาสอนได้ ดังนั้น ท่านมีแสงไฟที่เกิดขึ้น จากวิดีโอนี้ แล้วท่านลองทำอย่างนี้อีกครั้งหนึ่ง อย่างที่แกะดำคัมภีร์ชีวิตบอกเล่านี้ ท่านจะเข้าใจ